ขวดนี้เป็นขวดพลาสติกนะครับ ได้ติดตั้งแม่เหล็ก ซึ่ง สามารถผลักดันให้น้ำ กลายเป็นพลังแม่เหล็กได้ แม่เหล็กเรา ติดอยู่ที่ก้นนะครับ แต่มันปล่อยพลังมาทำให้ น้ำกลายเป็นพลังแม่เหล็ก จึงสามารถทำให้ เข็มทิศนั้น หมุนได้ ทั้งทั้งที่แม่เหล็กที่เราติดตั้ง มันอยู่ที่ก้นไม่ได้อยู่ที่หัว ที่หัวไม่มีแม่เหล็ก มีแต่น้ำอย่างเดียวนะครับ แสดงให้เห็นว่าแม่เหล็กของเรา มีพลังสูง พอที่จะทำให้น้ำ กลายเป็นแม่เหล็ก ได้ สนใจติดต่อ กับผอ.เกรียงไกรได้นะครับ เพราะว่า ผอ.เกรียงไกรเป็นผู้ค้นคว้าและผลิตขึ้นมาเอง เพื่อใช้ กับ สุขภาพของเรา เพื่อบำรุงสุขภาพของเรา ขอบคุณครับ